ครกบักไงเปิดบ่ เกือบโลนึง คิดอยากกินเลยพี่น้อง คือตำ ไม่ได้ใส่หยังไงพี่น้อง ตำใส่นมจีนใส่ซื่อนี่แหละ มี ผักกระถิน ไอ้ อ่ายอดก็มี แล้วก็ อันนี้น้ำ เอ่อ สะระแหน่พี่น้องมันเข้ากันกับเข้ากันกับนมเส้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้นี่แล้วก็ นี่ไม่สิเห็น แบบลวกแบบลวก แล้วก็ได้ไข่ต้มมานำเดี๋ยวตอกขึ้นกัน เฮ็ดแบบ ยางมะตูมซั่นว่า เป็นได้เป็นลองเบิ่งดูเป็นยางมะตูมเป็นได้บ่ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าคันกินแนวเผ็ดๆเพิ่นว่าให้กินไข่ซะก่อนมันก็สิ บ่แสบท้องพี่น้องมามามา มาเบิ่ง ไข่ยางมะตูม เป็นบ่เป็นยางมะตูมบ่ โอ้เป็นอยู่พี่น้องนะห้องท้องซะก่อน อืม มันค่อยว่าแสบท้องมันว่า อืม อยากให้มันอิ่มก่อนเนี่ยพี่น้อง อืม อืม ก้านจองลวก แบบบ่ลวกก็มี แต่ว่ากฐินน้ำปลาแดกก็ได้พี่น้องมันนี่จังได๋บ่มันดูดเอาอืมกินจะกินส้มๆเผ็ดๆนะพี่น้องอืมอืมผักก้านจองอืมม่วนแล้วเนาะพี่น้องเนาะอืมอู้เผ็ดเผ็ดตะนายอืมม่วนก้านจองใส่ก้านจองลวกสะระแหน่เพิ่นเป็นหยังกันกินกับนมนมนมจีนนะเข้ากันแท้ๆพี่น้องอืมแดงจึ้งครึ่งอืมอืมบ่ต้องใส่อิหยังกรอบๆบ่พี่น้องบ่ต้องใส่อิหยังตำสะสมเส้นนี่แหละมันเอิ้นตำซั่วหนมเส้นเนาะพี่น้องเนาะอืมอืมแต่ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วมันต้องมีผู้ญาตินะพี่น้องเนาะกินส่วนสั้นส่วนสั้นนำกันพี่น้องหลายๆคนคนละยุบสองยุบอืมบักพริกพี่น้องอืมเผาก็แซ่บเลยพี่น้องบักก้านจองเอาไปย่างผักก้านจองเด้อหรือผักไผ่ไงพี่น้องเกือบแม่นบ่กินไข่ห้องท้องพี่น้องเผ็ดมันสิแสบท้องอืมตำซั่วมันดูดเอาน้ำปลาแดกกับน้ำมะขามเบิดเลยพี่น้องมันมันสิได้ซดน้ำบ่มีวันใดมันดูดเข้าเส้นนมเส้นกินง่ายๆแบบบ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ย อืมอยากกินขนมเส้นนะพี่น้องอ่ะ ครับไอ้ มีกระถินกับ กับผักอีตู อืมเข้ากันได้ไหม มันนี่ก็คึมๆ จับมันคึมยังเราพี่น้องเอ้ย หลังจากผ่านพ้นบุญสงกรานต์ครับ เดือนหกพี่น้อง บุญบั้งไฟ ผู้ไปจุดบั้งไฟก็ระมัดระวังเด้อ มันจะระเบิดใจ กินข้าวแล้วพี่น้อง แต่ผักกันจองกัน ลวกหลายกินสดๆบ้างนะพี่น้อง ม่วนใจบ้างนะ นี่ อืม แบบสดกระแทบ อืม อืม วันนี้บ่เผ็ดพี่น้อง เผ็ดแล้ว บักเกี้ย อืม นั่งสงสัยเลย เพิ่นใช้แล้วมันคือบ่กิน ผัดบะหมี่ผัดถามหา ใช่แล้วผัดบ่กิน แนวใดดอกนะพี่น้องเนาะเอามา อืม ผักกันให้มันลาย กระถิน ทั้งหน่วยทั้งยอด นมเส้น เกือบกิโลเด้อพี่น้องนะ โอ้ขอโทษขออภัยเด้อมันพี่น้องมันเผ็ดอะ มา มันต้องดูดเอาสิล่ะพี่น้อง มันก็สิแซ่บ ปลุงคนว่าที่กินเสียงดังแท้โอ้ มันบ่ได้อรรถรสตัวพี่น้องเนาะ มันต้องซีดซาซีดซานี่แหละ มันก็สิแม่น หมุนเอาใช่ไหมเนาะฮะ นี่ อืม หันจองลวก อืม เผ็ดพี่น้องเผ็ด กันจองลวก หมุนอีกกันนะ อ้าวมา อืม ผักกาดจองพี่น้อง ม่วนใจคำไง มา อีกจะคำพี่น้องไม่จะโดน ถึงซีดทั้งสารเด้อขอโปรดขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นไงแต่มันแสบอ่ะ นี่สดเอาดอกนะ สดเอาสดเอา มา อืม ตำซั่วนมเส้น ใส่แต่นมเส้นเลยพี่น้อง ไม่ได้ใส่น้ำอื่นเลย อืม มา มันจะโดน เดี๋ยว ไข่จักหน่อย ค่อยบ่จับท้องพี่น้อง มาพอ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามเลยครับเด้อ ตอนนี้ก็ แปดร้อย ห้าสิบแปดแล้วมั้งพี่น้องเอาดันใจกันพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันดันในฮอดพันเด้อพี่น้องเด้อ ในมือละสี่หาคนก็ดีใจแล้วพี่น้อง กำลังใจจากพี่น้องสำคัญที่สุดเฮ็ดให้พ่อครัวตัวอ ได้ มีกำลังแรงใจในการคิดหาเมนูเมนูอิหยังเข้ากับบ่ต้องแบบ เปลืองนะพี่น้องเอาประหยัดประหยัดพี่น้อง เฮาเฮ็ดอันใดเฮาก็กินจังซั่นเฮามักจังไดเฮากินจังซั่นพี่น้อง เผ็ดแห้งพี่น้องปากแดงจึ้งครึ่งเบิ่งพริกพี่น้อง เอามื้อนี้ได้ ตำซั่วนมเส้นนะพี่น้องตำซั่วนมข้าวปุ้น มาฝากพี่น้องผักกับผักแกมกันหลายๆเอาพี่น้อง มันเผ็ดพี่น้องเอา หากินข้าวหอมผ้ากินปลาหอมถ้วยกินกล้วยหอมหวีนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนที่จากกันไกลพี่น้อง กินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ